ไปค่ะวันนี้หญิงแป๋วจะพาไปดูคลิปคลิปนี้กัน โอ้โห ไม่น่าเลย เจ็บตัวกันเลยทีเดียวเห็นไหมคะว่าคลิปคลิปนี้อุบัติเหตุเกิดได้แม้เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะคะ ก็บอกเลยว่าใครได้ดูกันแล้วให้ทายค่ะว่าใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายคะจะเป็นประกันของรถยนต์ข้างหน้าหรือว่าประกันของรถมอเตอร์ไซค์คะแล้วบอกเลยว่าปกติรถที่อยู่คันข้างหลังนะคะถ้าเกิดการชนแบบนี้เขาจะเป็นส่วนมากเขาจะเป็นฝ่ายผิดใช่ไหมคะแต่เราดูหลายอย่างค่ะจากคลิปคลิปนี้นะคะเบื้องต้นเลยค่ะรถคันหน้าไม่ได้มีการเปิดไฟฉุกเฉินเปิดไฟเพื่อก่อนที่จะหยุดนะคะอันนี้ถือว่าเขาผิดนะคะเพราะฉะนั้นประกันของรถคันหน้าเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบของรถมอเตอร์ไซค์ด้านหลังนะคะแล้วรถมอเตอร์ไซค์ค่ะถ้าเกิดว่าเขามีในเรื่องของพรบหรือว่าประกันรถมอเตอร์ไซค์ค่ะเขาก็สามารถจะเบิกในเรื่องของประอ่าในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลจากตรงนั้นได้อีกทีหนึ่งโดยที่เป็นฝ่ายถูกนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเห็นว่าประกันเนี่ยเกิดขึ้นได้แม้เพียงเสี้ยววินาทีนะคะอย่างน้อยนะคะก็มีพรบหรือว่าประกันประกันภาคสมัครใจไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามก็ตามชั้นไหนก็ได้ค่ะขอให้มีในเรื่องของความคุ้มครองอย่างน้อยเราไม่ต้องมากังวลในเรื่องการขับขี่นะคะถ้าใครไม่รู้ก็ติดต่อหญิงแป๋วได้ค่ะหญิงแป๋วประกันภัยค่ะ
แล้วถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเคลมประกันรถพรบอะไรนี้ก็สามารถสอบถามหญิงแป๋วได้เลย และสำหรับใครที่ประกันรถจะครบแล้ว หรือจะต้องการจะสอบถามไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามสามารถสอบถามให้หญิงแป๋วได้เลยนะคะ มีหลายบริษัทให้เลือกมากกว่า สามสิบ บริษัทกันเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ